อุ้ยพี่กาแฟสิไปน้ำนองตี
ไปดอกไปบ่ได้
แฟบ่ต้องไปดอกลูก
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ แม่แม่ กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว ก็พังปีใหม่น้องใบข้าว Channel ค่ะ เออเด้ อย่อยสวยย่อยสวย บนน้ำบนน้ำ เออยังสั่นตัว วันนี้สิพาไปเดินนะคะ ไปสองคนนะคะ วันนี้ อาจารย์บ่ว่างบ่เห็นมาเลยมื้อนี้อาจารย์บ่ทันมา สงสัยบ่ว่าง ไป let's go คนเก่ง ไปกับพ่อกับแม่ คนเก่งคนเก่งอาลาคนเก่ง ค่อยๆค่อยๆบ่ต้องฟ้าว ค่อยๆเดินไม่ต้องรีบเออ <laughs> ไปนำเอาอยู่ใส่เนาะ <laughs> สิมีภาพกีฬามันๆพะนี้ <laughs> ฮะ เฮ้ยเฮ้ยตาหยางอุ้ยพี่กาแฟสิไปน้ำนองตี
ไปดอกไปบ่ได้
แฟบ่ต้องไปดอกลูก บ่ไปจังใดไปนำเลยนั่น
ไปทางคุณมันก็กลับ นะ
บ่กลับหรือ บ่ต้องไปดอกลูกอยู่บ้านอยู่บ้าน ไปไปไปอันนี้ก็ห่วงพี่อยู่บัดนี้เอา ไป ไปเดี๋ยวเขาสิลุ่มพี่อีกบ่ต้องเอาพี่ไปดอก แฟบ่ต้องมา
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็กลับมันไปบ่ฮอดเรือนลุง เออ
ไปลูกไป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  ไปไป พุ่นไปแล้วออกก่อนอาดลาด
เอ้ย
ฝ่าวน้ำพีเลยออกบ่ให้ไปกับไปแล้วพุ่น
เออเออ
ไป ฝึกไว้หัดไว้ซุมือซุมือเดี๋ยวก็เก่ง เดี๋ยวหลาก็เก่ง เนาะ เดี๋ยวหลาก็ชิน
ยาม
คอยคอย
ยามมันย่าง ทางเดียวมึงมันเป็นเสียงฮึดกับเขาไม่คิดหู จับหู
คอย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 บ่ต้องรีบบ่ต้องรีบ
เฮ้ย
เป็นหยังขอ ขอติโอ้ขอ โอ้แนวกินอยู่น้ำพอแนวกินอยู่น้ำพอ ขอแน่ขอแน่ ขอแน่ เออ จำจำจำ วันนี้ไปสองคนนะคะผัวเมีย <laughs> สิเป็นหมู่หรือเป็นจา เก่งแหละเก่งแหละ อู้ย่อนแซง แฟ มามามาบ่ต้องห่วงพี่ดอก
มันก็มันก็ย่างกลับ
ย่างห่วงพี่ ฮะ
บ่กาแฟทำไมกลับ
ย่างห่วงพี่ มาเด้อไอ้นะโมเอ้ยไอ้นะโมไปไสวะ ไอ้นะโมไปไสวะ
มามา
คุมมุมคุมมุมคุมมุม
จำ
คุมมุมคุมมุมคุมมุม
โอ้ยจับข้าเขียนเล็กๆหมู่บ้านนะเอามาถึง
ชิงชิง กินบ่บ่กิน ฝุ่นแลนมานำก้นอีกแล้วไปนำแต่แต่บ่อยู่ดอก
ไปหอดเฮียนมันก็มันกลับขึ้น
ย่านเขาไล่คุ้มอีกหั้นนะ
ใครจะกินมันแก้วจ๊ะ
คนเก่งคนเก่งพูดอ่ะเป็นก่าวปล่อยมือเลย
ใครจะกินส้มจ๊ะ
จากกันใจสวย
ใจสวย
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 ย่อน้ำย่อน้ำ
เดี๋ยวลงสวย
ย่อลงสวย
ลงสวย เดี๋ยวลงสวยเสียงด้วย เออสูงสูงดิ สูงบ่สูงบ่สูงสูงนี่สูงสูง เออใจสวยเสียงเลยเออ อ่ะ มา กลับ
สายเสือกไหมสายเสือกตกดิน มัดจังใด มือดีเนาะ พี่กาแฟ พี่กาแฟมาพอหมู่อีกแล้ว
ไปโอ๊ยโอ๊ย ไปทำนี่มันไปหอดถึงบ่
พี่ ห่วงพี่กาแฟ <laughs> ทั้งยางทั้งห่วงพี่ไปไป ไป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 กับพ่อกับแม่นี่ มันเก่ง
ไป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 
จ้างงามๆจ้างงามๆจ้างงามๆเฮ้
ยังดิยังดิยัง เอ้ย
<laughs> จ่ายหันดากเข้าข้างทาง <laughs> หันดากเข้าข้างทางจ้าว่าสันว่าอะไรบ้านพี่แก้วตาผลก็กำลังทำความสะอาดกันแซวซะเลยว่ะ <laughs> เก่งเก่งเก่ง มาได้เกือบจะครึ่งทางแล้ว โอ้ยพระเอกเอ้ยบอกให้อยู่บ้านก็บ่อยู่
เดี๋ยวเกิดปุ่นก็รับทางนะครับ
ว่ามื้อวานคือบ่เห็นมาน้ำน้องน้อมื้อนี้พ่อกับแม่มากับน้องก็มาน้ำน้องเด้มาเป็นหมู่กันเออลาสิล้วงกระเป๋ากินเองติฮู้หม่องเด้ <laughs> ฮู้หม่องอะสิล้วงกระเป๋ากินเองใจว่า กระเป๋าลายนี่นะมันมีของหยังอยู่ในนั้นวะพายหนักติล่ะลาสิซอยให้มันเบาแม่นบ่เออพักกลางดงงับหาเบิ่งเด็กน้อยล้วงเองแล้ว <laughs> ล้วงกระเป๋ากินเองเลยป้อนบ่ทันใจแม่นบ่เออตาหวานเหยิบเหยิบเออล้วงกินเองเลยว่ะเก่ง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 เออพอป้อนบ่ทันใจหลาเนาะหลาก็สิกินเองตัวเออเออ
หมอย่างหนานะมันถอดเกือบแล้วได้ไปหยัง
เอออาจารย์ใหญ่เนาะไปไส
ขี่รถไปหาสี
อืมบ่
เราไปตัดหญ้า
สงสัยเราบ่ว่าง
แม่งกัน
ถามว่าแซ่บบ่มือหน่อยขอเลยพุ่น
จับจับ
โอ้ยขออีกแล้วแซ่บบ่มือหน่อยขอแกแดแกแดเลยขออีกแน่นะตีบ่ทันหูรสชาติ <laughs> ให้ลาอีกแน่นะลาเออเด้อลาบ่ทันหูรสชาติเลยเออพุ่นอะมักแห้งส้มเขียวหวานนี่วิตซีวิตซีเพิ่มพลังนั่นขออีกแล้วมันสิบ่อ้อมบ้านได้เก่ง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 แม่
ลง
เก่งมากเก่งมาก
สูงเอ้ยสูง
จ้า
ใจสวยใจสวยย่อลงดิ
จ้าย่อสว
ย่อลงสวยเสียงด้วย
ยๆ เออไปต่อต่อเลยเอาอีหยังมันแก้วหลุด <laughs>
เอาป้อนเข้าปากไปสิ
โอ้ยเนาะอาจารย์มาแล้วอาจารย์มาแล้วของแท้เลยนี่เห็นบ่ <laughs> โอ้รอผุนว่าสัน
เอาไปสร้างได้แล้ว
บ่ปุ่นเพิ่นว่าให้ออกข้างนอกติโอ้สิออกไปทางใหญ่มาอาจารย์มาแล้วอาจารย์ให้ออกไปทางใหญ่
ปิดแน่นอน
โอ้อาจารย์ว่ามื้อนี้ให้ออกทางใหญ่เลยว่าซั่นเอาแล้วรออาจารย์ก่อนอาจารย์ไปบ้านแป๊บนึง
เอากินจะจุก
ล้วงกินเองอีกแล้วเอาถ้าเต้นไม่แล้วยกยับยับมายำปลาหลดยำปลาหลดเออเออ <laughs> อ่ะได้ตาเต้นมาใหม่อีกแล้ว
รถ
<laughs> หลอดเอ้ยหลอดพูดอะพูดอะพูดอะเออเออเออขาขาสังเกตขา
เสียงเสียง
เออบ้าเฮ็ดแต่พอได้กินอีหลีตัวนี้เออ เพิ่นอะเพิ่นอะขาเพิ่นไหมยำปลาหลดไหมเอาไหมดูเอาไหมอยู่ยำปลาหลดไหม
เอา
เอาไหมเอาไหมยำยำยำเอาจับจับจับเออจับเออจับเออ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 เบิ่งขาเบิ่งขาเฮ็ดอะเฮ็ดอะเฮ็ดอะขาเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดตึงตึงตึงตะลึงตึงตึงอย่าหูจักยำปลาหลดอีกนะ <laughs> มามาจานมาแล้วอ่าหูจักสิเต้นยำปลาหลดอีกเด็กหน่อยอีหยัง
เห็นไหมคุณ
อาจารย์ไปตัดอ้อยมา
เออไปดูอืม
ออกข้างนอกนะวันนี้นะออกทางนะคะ
เห็น
พุ่นแพร่ผาดบาเพิ่นได้แพร่อาจารย์ผาดบา
นะหมอกแห้งแบบนี้แห้ง
สร้างบ่ตกใจได้แต่คนตกใจ <laughs> อันนี้คือเคาะเคาะเคาะให้ให้รู้นะคะรู้ว่าจะตกใจไหมนะคะเออพุ่นพี่มาเคาะป้ายพี่ป้ายมันจังดังเพิ่งเพิ่งเพิ่งดี <laughs> เออเก่งเก่งเก่งออกมาหน้าศูนย์แล้ว
ตลาดน้อยน้ำมัน
ประตูทางเข้าตลาดน้อยของนโม <laughs> ตลาดน้อยนโมจะออกสู่ถนนโลกกว้างแล้วนะหลอดนะรถวิ่งนะเออ
ครับ
มองซ้ายมองขวาไม่มีรถข้ามได้จะออกสู่นู่นนะคะเส้นทางไปโรงเรียนบ้านตรากลางเออเด้อมามาอาจารย์ว่ะรถเด้อรถเด้อโอ้รถเป็นสายเลยนะคะเก่งมากเออเด็กหน่อยยังเก่งเถอะนู่นนะคะไปนู่นเลยนะคะไปถนนหน้าโรงเรียนบ้านตากลางนะคะแม่แม่ไปเส้นถนนหน้าโรงเรียนบ้านตากลางบ้านจินดาออกไปเส้นบ้านกระพูนะคะเดี๋ยวแม่สมต้องขออนุญาตลงไหลก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ไปไปเด้อล่ะไปเก่ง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 ออกสู่โลกกว้างแล้วไปค่ะบัดนี้อาจารย์พาไปแล้วคนเก่งคนเก่ง